เมื่อวานมีภาพในออนไลน์นะคะ ปรากฏว่าเป็นภาพชายไทยไปทำร้ายทหารกัมพูชานะคะ เมื่อวานนี้ทางกองทัพบกก็ออกมาชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งระบุว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตทหารพราน ปัจจุบันก็เป็นประธานชมรมทหารพรานนะคะ ก็ได้มีการส่งตัวให้กับตำรวจดำเนินคดีไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ชายแดนค่ะ กองทัพบกชี้แจงกรณีชายไทยสองคนไปทำร้ายทหารกัมพูชาที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตอาสาสมัครทหารพราน ขณะนี้ถูกควบคุมตัวและส่งให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในเพจ Facebook เนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่ชื่อว่าอังกอร์เฟรชของกัมพูชา ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ชายไทยสองคนสวมชุดดำนะคะ เข้าไปพูดคุยแล้วก็ขอจับมือกับทหารกัมพูชา ชุดประสานงานประจำพื้นที่ก่อนที่จะชกเข้าไปที่ใบหน้า แล้วก็หลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กัมพูชาคาดว่าเป็นชายไทยแล้วก็ได้มีการพยายามติดตามตัวนะคะ และต่อมาค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็เปิดเผยนะคะว่าจากการตรวจสอบของกองกำลังสุรนารีก็พบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมหมายศรีสุขสรานันท์อดีตอาสาสมัครทหารพราน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานชมรมทหารพรานจิตอาสาค่ายปักธงชัย และประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดสมุทรสาคร หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยสามารถติดตามควบคุมตัวไว้ได้ในทันทีนะคะ แล้วก็ชี้แจงเบื้องต้นกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชา เพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ และขณะนี้ได้ส่งตัวผู้ก่อเหตุให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ครับจริงๆในสื่อของกัมพูชาก็มีการรายงานข่าวนี้กัน แทบทุกสื่อเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าไปดูเรื่องของการใช้พาดหัวหรือว่าการใช้
ค่ะ
headline เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันคือเขาก็จะโพสต์แล้วก็มีการพาดหัวแบบค่อนข้างระบุ อย่างกรณีของพนมเปญโพสต์เนี่ยเขาระบุบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นลักษณะของเป็นภัยคุกคาม
อืม
ต่ออธิปไตยในแผ่นดินของกัมพูชาในใช้คำในลักษณะแบบนั้นเลยนะครับในขณะเดียวกันคแมไทมส์เองก็มีการรายงานข่าวนี้เช่นเดียวกันแล้วก็อีกหลายๆสื่อของกัมพูชาเหมือนกันนะครับมีคนเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นกันค่อนข้างเยอะทีเดียวด้วยนะครับสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ตอนแรกหลายคนที่เห็นคลิปเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับก็มีคำชี้แจงออกมาจากทางกองทัพบกแล้วนะ
ค่ะ